ประกันสังคมคืนเงิน 900 บาท ใครได้บ้างมาดูกันนะครับ กับข่าวสตางค์มีเดีย 27 มิถุนายน 2568 นะครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยทางประกันสังคมนะครับเขามีเงินนะครับที่จะช่วยพี่น้อง คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเมื่อปีที่ผ่านมานะครับมี เหตุการณ์นะครับอุทกภัยเกิดขึ้นประมาณ 55 จังหวัดนะครับที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งทางประกันสังคมเนี่ยก็มีมาตรการในการลดการจ่ายเงินสมทบให้กับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ ซึ่งมาตรา 33 และมาตรา 39 นะครับ จะมีการจ่ายเงินสมทบที่ลดลงก็คือว่าจ่ายไม่เต็มนั่นเองนะครับ ซึ่งมาตรการนี้เนี่ยเขาได้มีการช่วยเหลือนะครับ โดยมาตรา 33 เนี่ยจากเดิมนะครับหัก 5% ของเงินเดือน ก็ลดเหลือ 3% ของเงินเดือน มาตรา 39 นะครับ ปกติเนี่ยต้องจ่ายเงินสมทบ 432 บาทต่อเดือน แต่ว่าเขาก็ช่วยนะครับเหลือ 283 บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาช่วยมานะครับตั้งแต่งวดพฤศจิกายน 67 นะครับ จนถึงเมษายน 68 นั่นเอง ซึ่งในช่วงเวลาเหล่านี้เนี่ยมีพี่น้องนะครับที่อยู่ในจังหวัดที่มีอุทกภัยเนี่ยจ่ายเงินเกินก็คือราคาเต็ม ซึ่งพี่น้องกลุ่มดังกล่าวเนี่ยจะได้รับเงินคืน 900 บาทนั่นเองนะครับสำหรับพี่น้องมาตรา 33 นะครับจะได้รับเงินคืนในบัญชีธนาคารที่คุณเนี่ยใช้หักเงินเดือนนะในเงินประกันสังคมเงินสมทบนะ ส่วนมาตรา 39 นะครับคุณก็จะได้รับเงินเข้าบัญชีในบัญชีที่คุณเนี่ยได้ลงทะเบียนไว้กับทางประกันสังคมนั่นเองนะครับ ซึ่งหลายคนคงทราบแล้วนะว่า 55 จังหวัดที่สตังพูดเนี่ยมีใครได้บ้างนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถไปตามข่าวได้นะครับ เพราะว่าสตังทำคลิปนี้หลายครั้งแล้ว กลัวว่าเดี๋ยวจะรำคาญกันเนาะ หากคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถโทรไปหาประกันสังคมได้ที่เบอร์ 1506 ติดต่อได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ